วันนี้จะพาชมธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติของหน้าฝน ฝนตกค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ชมนะคะ ตกรอบนี้เป็นรอบที่สามแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงเย็นค่ะ นี่นะคะ
เห็นท้องฟ้าไหมคะมืดตื้อฝนตกแล้วค่ะ
ฝนตกปรอยๆลงมาแล้วนี่เราออกมาถ่ายให้ชมนะคะ เขาหยุด
ฝนตกลงมาแล้ว
รอบที่สองไปได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะแต่ฟ้าก็มืดมาทั้งวันเนี่ยนะคะ
โอ้ เดี๋ยวหลบฝนก่อนนะคะเดี๋ยวมาคุยกันต่อในบ้านค่ะ มีฝนตกฝนตก
มาค่ะ เข้าบ้านมา มาคุยกันต่อในบ้านนะคะ เดี๋ยวหาที่นั่งคุยจะคุยกันตรงไหนดี เปลี่ยนมุมบ้างนะคะ เอามุมไหนดี เอามุมนี้ละกัน มุมนี้ละกันสว่างดีนะคะ เดี๋ยวนั่งลงตรงนี้ วันนี้จะคุยสั้นๆค่ะ เพราะว่าเสียงฝนมันดังนะคะ ถ้าเราแข่งกับเสียงฝนคงไม่ไหวค่ะนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็คงคุยกันสั้นๆ สักประเดี๋ยวหนึ่งให้ คุยเรื่องบรรยากาศว่าเราก็มีฝนตกเหมือนกันนะคะ เราชาวกรุงเทพค่ะ ค่ะ มานั่งคุยกันค่ะ วันนี้ธรรมชาติมากเลยนะคะเนี่ย
คุยกันค่ะคุยค่ะคุยกันแป๊บเดียวนะคะ ตอนนี้ฝนตกค่ะ ดีที่ว่าเราเดินเข้ามาในบ้านทันนะคะ <laughs> ฝนตกแรงด้วย ตกมาทั้งวันแล้วค่ะตกมาทั้งวันนะคะแล้วตอนนี้ก็ ขยับนิดหนึ่งเอียง <laughs> สูงไปไหม อ่า ก็เลยว่าเดี๋ยวทำคลิปฝนตกไว้คุยกันสักคลิปนึงนะคะ <laughs> ให้ว่าให้เห็นบรรยากาศธรรมชาติของเราน้ำยังไม่ท่วมน้ำยังมาไม่ถึงนะคะเขาว่าประมาณ เอ่ออาทิตย์หน้าหรือสิ้นเดือนเนี่ย น้ำอาจจะมาถึงกรุงเทพแต่ตอนนี้ฝนตกทุกวัน กลางคืนนะตกประจำอยู่แล้วนะคะแล้วก็มาเนี่ยกลางวันวันนี้ตกทั้งวันเลยค่ะ นะคะนี่เพิ่งหยุดไปหยุดไปได้สักชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ตกมาใหม่คราวนี้ตกแรงกว่าเดิมอีก ตอนนี้ก็ห้าโมงเย็นนะคะโรงเรียนเลิกแล้วแต่นักเรียนยังกลับบ้านไม่หมดเพราะเขายังมีเรียนพิเศษพิเศษอะไรกันเนี่ย ก็เป็นห่วงนักเรียนนะคะเดินทางจะลำบาก เออเนี่ยอยู่ในกรุงเทพก็อุปสรรคคือการเดินทางนะคะก็ไม่ไม่ได้สะดวกเพราะว่าเดี๋ยวนี้อย่างที่คุยให้ฟังหลายๆคลิปแล้วมีการก่อสร้าง โอ้เสียงเราเราจะคุยแข่งกับเสียงฝนด้วยเสียงมอเตอร์ไซค์ด้วย งั้นวันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะ คลิปแค่ประมาณ สองสาม นาทีคลิปไม่ยาว แล้วคุยกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันค่ะ เดี๋ยวเสียงแข่งกับฝนเสียงจะ เราคงสู้ฝนไม่ได้คงไม่ได้ยินนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
เดี๋ยวจะพาเดินเลาะชายคานะคะ ไปดูฝนกันค่ะ เรายังพอจะถ่ายมาให้ชมได้นะคะ ฝนเริ่มตกหนาเม็ดแล้วค่ะ ก็ฟ้าก็เริ่มมืดขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ห้าโมงเย็นกว่าๆเกือบหกโมงแล้วค่ะ ไฟถนนก็เปิดโดยอัตโนมัตินะคะ เห็นไหมคะ เห็นเม็ดฝนหรือเปล่าคะ
เห็นสายฝนไหมคะ
แล้วก็มีเสียงนกร้องเนี่ย
สายฝน
นกเขาก็มาแอบตามต้นไม้นั่นนะคะอยู่ตรงหลังคาเราเนี่ยค่ะ
ตกลงมาตลอดนกบินกลับรัง รู้สึกนกมันก็คงจะทำรังอยู่แถวแถวต้นไม้ตรงเนี้ยค่ะ
ธรรมชาติดีนะคะ
นะคะ เขาก็หลบ
ที่ประเทศอื่นก็ฝนตกเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะที่ฝรั่งเศสนะคะ ฝนตกน้ำท่วมนะคะ ฝนตกกลางคืนนะคะ ตกแค่สองชั่วโมงเองเขาก็ท่วมแล้วเหมือนกันนะคะ นี่ที่ฝรั่งเศสนะคะ เออที่เมืองคานค่ะนะคะ เมืองแห่งการภาพยนตร์นะคะ ก็เป็นเมืองท่องเที่ยวด้วยแล้วน้ำแรงเลยนะคะ เนี่ยรถก็ลอยมาจากที่ไหนที่ไหนก็ไม่รู้นะคะ เห็นไหมคะ เขาก็เสียหายเดี๋ยวนี้เป็นไปทั่วไปหมดนะคะ เราก็เพิ่งเห็นว่าที่โปแลนด์เพิ่งมีและอันนี้ก็มาที่เมืองคานแล้วนะคะ เนี่ยค่ะดูสิรถลอยมานะคะ เนี่ยลอยมาแล้วมาชนตรงนี้นะคะ เดี๋ยวก็มีอีกที่หนึ่งค่ะ ก็โดนกันหลายประเทศเหมือนกันนะคะ น้ำน้ำนี่แรงเลยนะคะ นี่ตอนนี้ก็เป็นของเออ อังกฤษนะคะ ในกรุงลอนดอนชานชานเมืองนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงตัวเมืองหลวงนะคะ ไม่ใช่ในศูนย์กลางลอนดอนนะคะ นี่เราก็ได้ข่าว ดูข่าวมาจากของท็อปนิวนะคะ เนี่ยตอนนี้ความแปรปรวนของทั่วโลกด้วยฟ้าฝนน้ำฝนน้ำท่วมนะคะ มันก็มีทั่วไปหมดเลยค่ะ เราก็เลยเอามาเตือนให้เพื่อนๆก็ระวังนะคะ อะไรที่ไม่เคยเกิดมันก็เกิดขึ้นได้เห็นไหมคะ น้ำท่วมไม่ใช่น้อยๆนะคะ เยอะมากค่ะ สูงทีเดียวนะคะ แล้วก็แรงด้วยขนาดรถลอยได้เคลื่อนที่ย้ายลอยเลยนะคะ
หลบ ต้นไม้อะไรที่จะทำรังได้เขาก็หลบอยู่ตรงเนี้ยนะคะ
ก็ระมัดระวังค่ะอะไรที่เก็บข้าวของขึ้นได้ก็เก็บนะคะของบ้านเราก็ฝนตกหนักนะคะ
เห็นไหมคะ ได้ยินเสียงฝนไหม
เออที่ดอนเมืองก็ท่วมมาแล้วนะคะกำลังปรับปรุงกันอยู่ตามบ้านเรายังไม่ท่วมนะคะ โอเคค่ะขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ
โอ้ยโอ้ยฝนตกใส่หน้า
แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
แค่นี้ก่อนนะคะ
คุยกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมชื่นชอบก็กดติดตามนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ มาเป็นเพื่อนกันนะคะ กดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ